ชมว่าวจากจังหวัดอุบลนะครับ ว่าวคุณปรับปรุงมาดีมากเลยนะครับทั้งที่ดูตั้งแต่เมื่อวานแล้วมีอะไรบกพร่องคุณแก้ไขได้ดีมากครับขึ้นติดลมดียอมรับว่าสวยนี่ในฐานะผมมองดูในสายตาของโฆษกพิธีกรนะครับส่วนกรรมการจะมองอีกรูปหนึ่งครับ แล้วก็ตอนลีลาตอนเอาว่าวลงด้วยนะครับเป็นคะแนนเหมือนกันครับและว่าวตัวต่อไปครับ
หมายเลขสี่ครับ
หมายเลขสี่ขึ้นไปแล้วครับ
กำนันและผู้ใหญ่ตำบลสามแวงขึ้นไปแล้วนะคะสีธงชาติ
อ้าว
กำนันและผู้ใหญ่ตำบลสามแวง
ว่าวของผู้ใหญ่จะบนสามแวงครับผู้ใหญ่ครับว่าวขีดลงไปเด้อผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หอเธออย่างน่าเสน่ห์ว้า ประคองหน่อยประคองหน่อยครับเอาช่วยกันเอากำลังใจช่วยผู้ใหญ่หน่อยครับสามแวงสามแวงสามแวง
เอาดึงดึง ดึงอีกดึงอีก
ดึงอีกอย่าพึ่งดึงแรงเนี่ยมันจะหักครับค่อยๆค่อยๆค่อยๆอุ้ยจุยเนี่ยพอโอ้ยออมเนี่ยเอ็ดออมโอ้ยไปแต่ไปไปไป
จะได้มองมอง
ช่วยคาถาหน่อยคาถาหน่อยอุ้ยจะไปไหวหรือเปล่าครับของผู้ใหญ่สามแวงครับโอ้โหมันหนักไปทางนู้นนะครับอูเวียถึงวนถึงวนถึงวนโอ้ยไอชิจูไอชิจู ชิจูแปลว่าปวดท้องขี้ครับ ผมกลัวว่ามันจะปวดท้องครับมันเล็งหาห้องน้ำอยู่แถวนั้นเองโอ้ยยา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 ยขึ้นอีกขึ้นอีกค่อยดึงเบาๆดึงเบาๆครับเข้าใจว่าลมมันแรงมันแรงเอาตรงนี้เองนะครับเอาแล้วครับ ตั้งลำได้แล้วครับนี่เห็นไหม ว่าวของพ่อผู้ใหญ่เอาเอาเอาพ่อผู้ใหญ่ อย่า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 ลงอย่าลงผมอุตส่าห์สะออนอย่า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 รถพยาบาลรถพยาบาลรถพยาบาลเร็วเร็วรถพยาบาลพร้อมรถพยาบาลรถพยาบาลพยาบาลโอ้ขอยายาปวดหัวยาปวดหัวยาแก้ริดสีดวงว่าขมาชิจูขมาแก้ริดสีดวงโอ้ช่วยฟังช่วยฟังช่วยฟัง เชียร์ผู้ใหญ่เต็มที่เอาจะลงหรือไม่เอาว่าวของใครตกลงไปแล้วครับนั่นแต่ของผู้ใหญ่ยังไม่ตกครับยังเล่นตัวอยู่เป็นการลีลาอีกแบบหนึ่งโอ้โหพี่น้องส่งกำลังใจมาใหญ่เลยนะครับ บางคนตะโกนวีดไว้เนี่ยนะครับเป็นแฟนของผู้ใหญ่อาจจะตกหรือเปล่าไม่ตกครับ เราดูโอ้โห ยังนั่งตั้งลำได้อีกครับ นี่ เออมีคนบอกว่าแล้วทำไมผู้ใหญ่ไปวิ่งจับเชือกอยู่เฉยๆเหรอหรือยังไงเออนี่เอาเอาเอาจะลงอีกนะครับ จะลงไปตรงนั้นแถวตรงนั้นนะครับมันไม่ใช่ที่ลง มันเป็นป่าขี้นะครับ เออมีคนไปแอบขี้อยู่ตรงนั้นนะครับมันเองก่อนผมชนะอยู่แล้วครับ โอ้ดูดีนะครับ ยังอยู่ตรงนั้นเองอ้าวดูเป็นยังไงบ้างที่ เราก็คือ